กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Zhevass นะครับแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีเหมือนเดิมนะครับผม สาระแทบไม่มีวันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับย้อนวัยสู่อดีตนะครับอันเป็นเด็กของเรานั่นเองตอนเป็นเด็กเราชอบอะไรบ้างครับนอกจากของเล่นแล้วนอกจากเล่นเกมแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือของกินนั่นเองนะครับผมแล้วใครทำอะไรโคกครากอยู่ข้างหลังผม <laughs> อ๋อเจริญศรีนั่นเองโอ้ไม่เป็นไรครับแม่บ้านผมเองโอเคครับก็พูดถึงของกินนะครับตอนเด็กๆก็ขนมนั่นเองนะครับผม ก็ อ่าผมจะพาทัวร์วันนี้ก็พาทัวร์เรื่อง อ่าของหวานตอนเป็นเด็กละกันนะครับ ไม่ได้ดักแก่ <laughs> แต่ใครเคยกินครบนี่ผมว่า ยังไงดีวะยี่สิบห้า ยี่สิบหกไม่งั้นก็สามสิบอัพแน่นอนนะครับผม โอเคเกริ่นมายาวเหลือเกินนะครับ อ่ะมาดูชิ้นแรกกันเลย ไอติม นะครับ Powder Pop นะครับ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว <laughs> ไหนว่าไม่ชีวัตไหนว่าไม่ดักแก่วะครับผมก็ขอไป ก็แท่งละแปดบาทนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ครับผมก็ ตอนเป็นเด็กนี่ก็อื้อหือ แบบว่ามือเหนียวกันเลยทีเดียว ครับผมมาชิ้นต่อมา ฮานาก้านั่นเองนะครับ เอาเป็นวลีฮิตนะครับฮานาก้านะครับกับอร่อยจังนะครับรสชาติเป็นยังไง <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้ว หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับทุกวันนี้อ่ามาชิ้นต่อมาครับอันนี้ชอบมากเลยครับมาวินนะครับ มาวินมาวินวินมาวินไป <laughs> อ่ะหรือบาทหรือสองบาทนี่แหละครับผมก็จำไม่ได้มีช็อกโกแลตมีรสนมแล้วก็รสสตรอเบอรี่ ผมชอบกินช็อกโกแลตนะครับผมถ้าได้ของอ่าเก่าๆหน่อยก็จะเหม็นหืน <laughs> อ่าโอเคครับมาชิ้นต่อมานะครับ จิงเกิลนะครับผมอ่าอันนี้ก็อร่อยนะครับใครไม่เคยซื้อนี่ก็เชยเลยนะครับตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นเกมนะครับเป็นมินิเกมอ่าเลี้ยงลูกเหล็กให้ลงหลุม <laughs> ไม่รู้ครับแต่ก่อนก็ชอบเล่นนะครับทั้งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ไม่สนุกเท่าที่ควร ก็ซื้อมาเล่นกันนะครับผมก็จะเป็นรูปตาสัตว์ต่างๆนะครับแล้วเราก็เลี้ยงลูกเหล็กให้ลงลูกตามัน โอเคครับมาชิ้นต่อมา โชโค่มิ้นท์นะครับผมอันนี้ก็ ข้างในก็เป็นช็อกโกแลตนะครับข้างนอกก็เป็นสีเขียว รสชาตินี่ก็เป็นช็อกโกแลตข้างในเป็นมิ้นท์หรือเปล่า <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมต่อไปเป็นสบู่ <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สบู่ครับ หมากฝรั่งนะครับผม แต่ว่าตานกแก้วนั่นเองนะครับ มีหลายสีนะครับ ไม่รู้มันจะมีหลายสีไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะรสชาติมันก็รสเดิมหมด แล้วก็ข้างในจะเป็น อ่า กระดาษห่อนะครับ มันจะเป็นรูปตัวการ์ตูน แล้วเราก็จะชอบเอามาแปะ ตามแขนตามขาครับ เอาน้ำลูบแล้วก็เอาเหรียญขูด <laughs> ฟังไม่ผิดครับ เอาเหรียญขูด ให้รูปการ์ตูนแปะเข้าไป ครับ ในผิวหนังเรา ต่อมานะครับ เป็นหมากฝรั่งรสมิ้นท์นะครับ Peppermint Flavored Chewing Gum นะครับ อันนี้ก็ มันจะเป็นแท่งยาวๆนะครับ เหมือนบุหรี่เลย <laughs> ตอนเป็นเด็กก็ติ้งต่างนะครับ โอ้ยคิดว่าดูบุหรี่แม่งเท่นะครับ ก็เอาไอ้นี่มาคาบไว้ <laughs> ต่อมานะครับ ยำยำช้างน้อยนะครับผม อันนี้ก็ทุกวันนี้หาไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ถ้า จะหาอันนี้ก็นู่น มีแต่เป็นแบบแพ็คใหญ่ไปเลย ไม่มีขายเป็นซองแล้วนะครับผม อันนี้ก็ลูกอมรสโกโก้นะครับ อืม อันนี้ก็ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไร เพียงแต่บ่งบอกความแก่ของคนกินแค่นั้นเอง <laughs> อันนี้ก็อร่อยนะครับ เป็นขนมปังแท่ง แล้วก็มีดิปปิ้ง อ่า ช็อกโกแลตมาให้เราจิ้มนะครับ อร่อยไปอีกแบบ อันนี้ก็คิตตี้บอยนะครับ มี อ่า โคน <laughs> โคนไอติมหรือเปล่าวะ แล้วก็จะเป็นเหมือน อ่า สี <laughs> ทำไมต้องเป็นสีเนี่ย ก็เหมือนหลอดสี อ่า หลอดสีน้ำใช่เปล่า โอเค ใช่ใช่ใช่ นี่ครับ แล้วก็มาบีบใส่โคนแล้วก็กินนะครับผม อ่า อันนี้ยี่ห้ออะไรผมลืมไปแล้ว อะไรเจลลี่ลี่ <laughs> อะไรสักอย่าง รู้ว่าเคี้ยวจนไม้บิดไม้งอเลยนะครับผม ลูกอมหมดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังเคี้ยวอยู่ อ่า ต่อมาก็ดัชชี่ทูโทนนะครับ อันนี้อร่อยมาก อืม ว่าแล้วก็ไปหาซื้อกินก่อน <laughs> ต่อมาก็นมโรงเรียนนะครับ ก็เป็นปกติ ช่วงบ่ายๆนะครับ คุณครูก็จะแจก <laughs> เดือนไหนแจกไม่หมด คุณครูก็จะแจกเรามาเป็นดัง เป็นเออดัง <laughs> เป็นลังเลยนะครับผม แอบอันนี้ก็โรตีสายไหมนะครับ พักเที่ยงก็จะมีตะลุงคนหนึ่งนะครับ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ ในโรงเรียน แล้วก็ให้เราหยอดเหรียญ แล้วอ่าหน้าปัดมันก็จะวิ่งดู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 นะครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ก็ตะลุงนี่ก็จะให้ตามจำนวนที่เราเสี่ยงโชคได้นั่นเอง นะครับผม อันนี้ก็รสนมไมโลนะครับ มันทุกวันนี้มันก็มีอยู่นี่หว่า มันไม่ถือว่าแก่ ไม่เป็นไรผ่าน นี่ครับหมากฝรั่ง คิดคิดนะครับ <laughs> กล่องละบาทหรือสองบาทนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ เคี้ยวเพลิน <laughs> ตามคอนเซปต์เขา อันแน่ไม่อันนี้ครับ ขนมไข่จิ้งจกนะครับ บางคนเรียกไข่ไดโนเสาร์ครับ ก็รสชาติ ออกจะแปลกประหลาด ใครเอ่อไม่ทราบไม่รู้ไม่เคยกินมาก่อนใส่ปากเคี้ยวไปทีนี่ก็ ฟันอาจจะหลุดได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคต่อมาขนมไม้นะครับอันนี้ส่วนตัวแล้วผมไม่เคยกินเลย <laughs> ใครเคยกินก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเคต่อมาหมากฝรั่งบิ๊กกลูมนะครับก็หมากฝรั่งปกตินั่นแหละแต่โฆษณาน่ากินน่ากินนะครับ ต่อมาก็เป็นกุลิโกะนะครับผมอ่านว่าอะไรวะ เพลอตตี้หรือเปล่าอันนี้ก็โอ้เปลอตตี้จริงๆด้วยหกบาท ส่วนตัวก็ตอนเป็นเด็กไม่ค่อยซื้อกินนะครับเพราะอะไร แพง <laughs> เพราะมันแพงนั่นเองนะครับผม อ่าก็หมด หมดแล้ว ไม่มีแล้ว <laughs> ก็โอเคครับ พาระลึกย้อนความหลังกันเป็นยังไงมั่งยังขาดตกเหลืออะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม อ่าก็หมดเวลาของ Zhevass แล้ววันนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็เจอกับ Zhevass ได้ใหม่นะครับคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับกด subscribe ไว้เลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปเกรียนๆนะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับผม อ่าสวัสดีครับบ๊ายบาย